ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เซียนแดนใต้
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม
โอ้โห ฟัน90ล่าง9009เนาะพี่ สุดยอดจริง
ถ้าสูตรมันเดินมันก็จะเดินประมาณ10กว่างวดอะไรประมาณนี้มันถึงจะ
ๆอืมโชคดีพี่28น่ะ เจ้ามือเอามาคืนหมดเลย
มันแถวนี้ไม่รับเลยนะฮะหลักแปดนะครับ
เหมือนกัน พอถึงวันหวยออกน่ะ
ใช่ครับ
เจ้ามือเอามาคืนโพคืนทั้งหมดเลยพี่
ใช่ครับเหมือนกันทุกที่เลยครับผมโทรเช็คมาทุกที่เลย
ค่ะ แต่8ไม่มาเลยเนาะ
ไปหาซื้อสลากก็ไม่มีเลยครับมีแต่ทางอื่นอย่างเดียวเลย
ใช่ แต่งวดนี้กระแสยังไม่มาใช่ไหมคะ
ยังไม่มีนะฮะยังไม่ได้ข่าวเลย
อืม
ยังเงียบๆอยู่นะ
เงียบอยู่เนาะ
ครับ
พี่ได้ต่องวดแล้วใช่ไหมคะหรือยังไง
มันคือมันเสร็จแล้วครับแต่ว่านี่นะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวถ้าผมปล่อยลงไปปั๊บเนี่ยคือมันซื้อไม่ได้นะครับแล้วกลุ่มมันบ่นนะฮะ กลุ่มเขาบ่นมากับผมนะครับ
อืม เราจะทำยังไงดีล่ะ
เอาอย่างนี้นะถ้าเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เลขก่อนนะให้ติดต่อมาที่เบอร์ผม
อืม ถ้าใครอยากได้ก่อน
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ปล่อยใช่ไหมคะ
ยังไม่ปล่อยครับ
วิ่งตัวเดียวก็ยังไม่ได้
แต่ว่าผมจะให้ YouTube เดี๋ยวอีกหลายวันก่อนนะฮะ
อืม YouTube นี่คือให้
แต่ถ้าใครอยากได้ก่อนให้ไปหาซื้อสลากก่อนเดี๋ยวให้ติดต่อมาที่เบอร์โทรนี่ครับ
ค่ะพูดอะไรเงี้ยเนาะแบบนี้ ฮัลโหลค่ะ
ครับ
ค่ะ มันเป็นไม่ค่อยได้ยินเลยค่ะพี่
ได้ยินไหมครับผม
ค่ะค่ะได้ยินแล้ว
ครับ
YouTube นี่ประมาณอีก กี่วันคะเขาจะได้ลง
เดี๋ยวผมดูFC ก่อนนะฮะที่โทรมานะครับ
อ๋อ
ถ้าเขาโทรมากันเยอะก็ เดี๋ยวผมก็จะปล่อยเร็วขึ้นนะฮะ
อ๋อโอเค
เพราะว่าถ้าลงไปตอนนี้ครับเดี๋ยวเขาซื้อกันไม่ได้เลยพอผมปล่อยปั๊บเนี่ย
ถ้าใคร อื มใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
ตัวไหนนะที่ผมปล่อยลงไปอ่ะเมื่องวดที่ผ่านมานะไม่ซื้อไม่ได้เลยนะครับสักตัวเดียว
อืม แต่ว่า90เมื่อกี้เขาก็อั้นนะ
ตอนนี้
มันเป็นเลข
อั้นหมดเลยครับทุกตัวเลย
ค่ะ เป็นเลขดังอะไรก็ไม่รู้
ครับ นั่นแหละ
อืม เดี๋ยวต้องถ้า
คือถ้าใคร อยากจะได้แนวทางก่อนนะฮะเดี๋ยว ให้ติดต่อมานะครับที่เบอร์นี้ก็แล้วกัน
เบอร์ที่หนูโทรนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว YouTube เดี๋ยวผมค่อยค่อยปล่อยนะฮะ
ได้ได้ค่ะ
ครับ
ทานข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อเสร็จแล้วครับผม
วันนี้ไม่ได้ลงไปสวนเนาะ
ลงไปแล้วครับไม่ครับ
อ๋อ เป็นยังไงอากาศทางโน้นนะพี่
ครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนครับตอนนี้
โอ้ร้อนร้อนแถวอีสานก็ร้อนมากเลย
ครับ ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวต้องรอคนในกลุ่มพี่ก่อนเนาะ
คือ ใช่ครับเพราะว่าถ้าผมปล่อยลง YouTube เร็วกลุ่มก็บ่นนะครับ เพราะว่าลงไปปั๊บคืออั้นหมดเลยเวลาเขาจะซื้อเขาซื้อไม่ได้ครับ
อันเลย <laughs> ใช่ค่ะ YouTube เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้เนาะอีก4-5 วันน่าจะได้เนาะ
ครับ อีกสี่ประมาณอีก4-5 วันนะครับ
อืมโอเค
หรือไม่ก็ 5-6 วันละ ครับผมแต่ถ้าใครอยากจะได้ให้ไปซื้อสลากก่อนนะฮะเลขล่างผมทำไว้แล้วเจาะๆประมาณ
ค่ะ จ้ะ
3-4 ชุดนะ
อืมเลขล่างตอนนี้น่ะ
ครับ
ไม่มีเลขวิ่งให้ FC สักตัวเลยใช่ไหมพี่
ถ้าปล่อยเลขวิ่งก็เหมือนกับปล่อย2 ตัวครับคือยังไม่ปล่อยก่อนเดี๋ยวปล่อยทีเดียวดีกว่านะครับ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค แต่เมื่อตอนนั้นพี่ให้วิ่งบน2กับ7เนาะ
ครับผม ใช่ครับ
วิ่ง5แต่หนูก็ชอบ5 6มากเลยเมื่อกี้นี้
เลขบนมันหลุดไปนะฮะแต่ว่าเลขล่างอ่ะยังเดินอยู่นะครับผม
อ๋อสามสามตัวเข้าไหมคะเมื่อกี้นี้
ยังไม่หลุด 3 ตัวไม่เข้าครับ มันเข้าเป็นคู่โต๊ะอะผมวินไว้0 กับ 3อยู่แต่ว่ามันผิดที่เลข6ฮะ
อืม
ผมไปเอา8แล้วก็2แล้วก็7ใส่ไง
ใช่ใช่แต่ว่า8มันไม่มาเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่ก็วิ่ง3บนเนี่ยมันก็เข้าอยู่เนาะหลักร้อยใช่ไหมอ๋อหลักร้อยพี่ฟันที่3แต่ว่ามันมา0เนาะ
ครับ ใช่ครับมันมาหน่วย
อืมมาหน่วยแทน หนูก็ซื้ออยู่036แต่มันมาออก063ยังไงไม่รู้
อ๋อนี่ คือรอออกนะครับรอออกนะตัวเนี้ยเนี่ยออกจนได้ผมก็ตามมาหลายงวดแล้วเหมือนกันนะครับ
เนาะ 360นี่เนาะ
ตัวนี้นะ ใช่ครับ
รอมา
ผมตามอย่างเงี้ยผมตาม
รอมาตั้งนานแล้ว
036นะ
ค่ะ
ตามมาหลายงวดแล้วพอไม่ตามปั๊บออกเลย
ใช่แต่ว่างวดนี้น่ะเลขไม่ค่อยมีสำนักไหนเข้าเยอะเท่าไหร่แบบว่าส่วนมากเขาให้แต่ติด8กันเนาะพี่
ใช่ครับคือเขาใช้สูตรเดียวกันนะเนาะ
อืมสูตรเดียวกันก็คือหลักร้อยกับหลักหน่วยมาบวกกันแล้วมันได้8อย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับแต่มันก็เข้าอยู่นะฮะแต่ไม่เข้าที่ล่างเห็นปะ9
อ๋อใช่ใช่ค่ะ
789นะรู้สึกว่า789ที่ทำได้ของงวดที่แล้วแต่ผมไม่ใช้นะสูตรนั้น
แต่ว่างวดนี้ก็รอ จ้ะงวดนี้รอกระแสอยู่เนาะยังไม่มา
ใช่ครับ
อืม
อย่างนี้นะครับทุกท่านเดี๋ยวถ้าท่านใดอยากจะได้เลขแนวทางจาก เซียนแดนใต้นะครับไปซื้อ สลากก่อนนะฮะเดี๋ยวให้ติดต่อมาที่ผมก่อน
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
คือถ้าผมปล่อยไปตอนเนี้ยเดี๋ยวท่านซื้อไม่ได้เลย
<laughs> อั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สุดยอดมาก
ตัวแดงเลยครับบ้านผมตัวแดงเลยนะฮะทุกตัวเลยที่ผมลงไว้ให้ใจบุญพาโชคนะ
อืมใช่ไหมคะ
คือไม่มันซื้อไม่ได้เลยครับ
พอดี FC พี่ก็เยอะเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็กลุ่มก็โทรมาเล่นผมเลยครับเนี่ย
อืม <laughs> บอกว่าในกลุ่มซื้อไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับไม่มีใครซื้อได้เลย
อืม
ไปหาสลากก็หายากนะหายากหายากครับเลขที่ต้องการอ่ะ
ใช่ใช่แต่งวดนี้หนูว่ากระแสยังอยากเป็นเงียบๆอยู่เนาะ
ใช่แต่ถ้าตอนเนี้ยยังพอซื้อได้นะเนี่ย
เพราะว่าลอตเตอรี่ก็จะเริ่มมาวันนี้พรุ่งนี้แล้วเนาะ
ใช่ครับแต่ถ้าไปปล่อยปั๊บเนี่ยนะพวกที่เขาแบบ
อืม
รู้ก็นั่นแหละเขาเอาหมดเลย
ค่ะ
ไปหาเอกชนก็ซื้อไม่ได้ไง
จ้ะ ใช่ อะไรเนี่ย แต่ทีนี้ก็เป็น คึ้มๆนะคะ
อ๋อครับ
บอจ้ามันเอาเฮ็ดงานอยู่
ข้างล่างออก09ออกสวยนะผมว่า
ใช่ไหมคะแต่หนู ฝันว่า เขามาบอกนะเลขจะออก590อย่างนี้นะคะ หนูก็เลยเน้น90ไปที่ 09มากกว่า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ค่ะ อืม
อืม
เดี๋ยวต้องรอเดี๋ยวนะ
คือมันผมว่าแล้วมันต้องแย่งกันมาแน่นอนเลยที่ผมลงไว้ให้สองตัวตอนแรกว่าจะฟันที่5ตัวเดียวนะ
จ้ะ
ว่าเดี๋ยวถ้า9มาเดี๋ยว เสียโอกาสเลยนะ คนที่ตามผม
ค่ะ
ก็เลยลงอ่ะจับคู่ให้ก็9นั่นแหละ90แล้วก็ 95
พอดี นะหนู ก็คิดอยู่ทำไมแปดมันดังเขาก็บอกว่าเออเขาจะไม่ให้แปดมาเหมือนจะไม่ให้เจ็ดไม่ให้สี่มามันก็มาทีละสองตัวหนูก็กลัวสิหนูก็ไปซื้อ88ไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นมันก็ได้อยู่
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวงวดนี้เอาใหม่
สลากนะไม่มีเลยนะฮะ8ผมไปดูนะสามจังหวัดนะฮะ
อื
ชุมพรระนองสุราษฎร์ไม่มีเลยครับ 8ไม่มีขายเลย
ม ไม่มี ติดแปดนี่ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับไม่มีเลยครับ
เออหนูก็ว่าอยู่
ไม่รู้ว่าหายไปไหนหมด
ใช่แต่ตอนนั้นน่ะสมมติเลขออกได้ประมาณหลังหวยออกประมาณวันสองวันลอตเตอรี่ติดแปดไม่มีสักเจ้าเลยมันเป็นไปได้ยังไงนะพี่
ใช่ครับคือคนที่เขารู้ก่อนคือเขากวาดหมดเลยเขาคิดว่าคงจะมา1,000,000%แหละ
แต่
แต่ไม่มาเนาะ
ใช่แต่ว่า
ไม่มาก็
งวดนั้นที่ว่าจะไม่ให้เจ็ดมามันก็มาเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็บอกว่าจะไม่ให้สีมา
นั่นแหละเขาก็กลัวว่าจะมาไง
ใช่ใช่แต่หนูก็ยัง ชอบอยู่นะแปดเมื่อกี้หนูว่าต้องมีแหละต้องมีแหละแต่ไม่มีแต่เห็นกระแสเขาว่าเขาไม่เอาเลขแปดลงมันไม่ใช่หรอกมั้ง
คือ 8นะจริงๆงวดที่แล้วผมทำดับด้วย จริงๆแต่ผมไปร้อยมาอะไรได้2ที่28ไง
อืมดับแปดใช่ไหม อ๋อ
ผมก็เลยเอาลงให้ครับ
เพราะว่าร้อยมาลัยมันก็เข้าเนาะตอนนั้นเนาะ
ใช่ครับเข้าที่79นะตรงๆเลยแล้วก็งวดก่อนงวดเข้าที่44ไง
อื ม ค่ะโอเคงั้นก็เดี๋ยวรอใครถ้าใครอยากได้ก่อนก็เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์พี่เรียนใต้ให้แต่ถ้าใคร
ครับ ครับผม
อยากรอถ้ารอได้ก็ รออีกประมาณ5-6 วันเนาะพี่เนาะ
ครับ
โอเคงั้นก็ตอนนี้เวลาก็ได้10 นาทีแล้วพี่ให้พร FC อะไรก็ได้ค่ะเผื่อมีโชคมีชัยงวดจะมาด้วยกัน
โอเคนะครับทุกท่านถ้าท่านอยากได้เลขก็ติดต่อมาที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับเดี๋ยวท่านผมให้แบบเจาะๆที่ล่างก่อนนะครับให้ไปหาซื้อสลากกันก่อน
ค่ะ อืม
ครับผม
ค่ะงั้นก็รบกวนพี่เซียนแดนใต้แค่นี้นะคะขอบคุณพี่เซียนแดนใต้มากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ